คนที่จะซื้อรถมือสองจะรู้ได้ไงครับ ว่ารถที่เราซื้อมันถูกหรือแพง สวัสดีครับผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ นะครับ วันนี้มาตอบคำถามเรื่องราคารถที่มันถูกหรือแพงนะครับ มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าหนูซื้อรถรุ่นนี้ราคานี้มันแพงไหม วันนี้จะมีเทคนิคในการคิดมาให้ทุกๆคนด้วยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะซื้อรถรุ่นอะไรนะครับ ไปหาราคาในตลาดครับ ว่ารถรุ่นที่เราซื้อเนี่ยมันราคาต่ำที่สุดเท่าไหร่ แล้วมันสูงที่สุดเท่าไหร่ ทีนี้คำว่าถูกหรือแพงเนี่ยคุณจะต้องไปดูเรื่องอะไรกันบ้างล่ะ สมมติว่าคุณจะซื้อรถ Toyota Vios นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง โฉมเก่านะครับ แล้วราคาในตลาดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท จนถึง สองแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าคุณจะเลือกที่ถูกที่สุดในตลาด คุณก็ต้องไปเลือกราคาที่ สองแสนสองหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณไปดูรถคันนั้นมันเลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลแล้ว ใช้มาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เจ้าของแล้วนะครับ ปรากฏว่าคุณไปซื้อมาเนี่ยเขาก็คงไม่ได้แถมอะไรให้คุณหรอก เขาก็คงไม่ได้ทำอะไรให้คุณมากมายหรอก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณซื้อถูกแล้วไง เขาก็คงไม่ได้ให้อะไรคุณมาใช่ไหมครับ คุณก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเราซื้อถูกแล้วเราก็ออกมาใช้งานได้เลย ก็ของมันถูกอะเนาะ ปรากฏว่าคุณซื้อมาปั๊บวันแรกที่บ้านก็บอกว่ามีประวัติการดูแลรักษาของเดิมมาไหม คุณก็ตอบไปเลยว่ามันไม่มี พอมันไม่มีเสร็จที่บ้านก็เลยไล่ไปว่าเอาไปตรวจเช็คของเหลวทั้งระบบเลยตามมาตรฐานนะครับ เพื่อจะได้ใช้ยาวๆ คุณก็ขับรถไปที่อู่นะครับ ให้เขาตรวจเช็คของเหลวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำยาหม้อน้ำต่างๆ นานาก็ให้ทางอู่เขาเช็ค ปรากฏว่าอู่ก็บอกว่าโอเค งั้นก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยละกัน แล้วอู่ก็ยังบอกอีกว่ายางเนี่ยดอกมันสวยนะ แต่ว่าปีมันเก่ามากแล้วนะครับ มันมีรอยร้าวแล้ว อู่ก็เลยเสนอว่าควรจะเปลี่ยนยางไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต คุณก็ปรึกษาที่บ้านว่าเปลี่ยนดีไหม ที่บ้านบอกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ซื้อมาก็ถูกก็เปลี่ยนไปเลยละกัน ก็จ็อบนั้นคุณก็โดนไปอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนั้นครับคุณเอาออกมาขับได้สักสองสัปดาห์ ปรากฏว่าแอร์ไม่เย็นว่ะเฮ้ย มันเป็นไปได้นะครับว่าน้ำยาแอร์มันอาจจะรั่วอยู่ แต่มันยังรั่วไม่มากนะครับ คุณใช้แรกๆมันก็เย็นใช่ไหม ทางเต็นท์เขาก็เติมน้ำยาแอร์มาให้เต็ม คุณขับไปได้สักสองสัปดาห์ เป็นไปได้ ถ้ามันเกิดการรั่วที่ตู้แอร์ น้ำยาแอร์มันออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำยาแอร์หมด มันก็ไม่เย็น ปรากฏว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตู้แอร์อีก ก็อยู่ประมาณ ห้าหกพัน บาทนะครับ คุณทำแอร์เรียบร้อยก็สบายใจก็ออกมาขับต่อนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณสักสองเดือน ภาษีพรบหมด มันก็เลยต้องต่อภาษีพรบไม่งั้นเดี๋ยวเจอตำรวจก็จะโดนจับอีก คุณก็โดนไปอีกประมาณสัก สองพัน บาทนะครับ น่าจะสบายใจแล้วใช่ไหมครับ ก็ขับไปอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ก็รวมอยู่ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วนะ ขับไปอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าครับ อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติด ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ รถมันใช้มาตั้ง สองแสน กว่าโลแล้ว แล้วแบตมันจะเริ่มเสื่อมแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งวันที่คุณเอามาใช้แรกๆเนี่ยเดือน สอง เดือนแรกก็ไม่เป็นไร พอมันเข้า สามสี่ เดือนปั๊บ แบตเตอรี่มันเสื่อมจนถึงจุดแล้ว มันก็สตาร์ทไม่ติด รวม job นี้เนี่ยได้นับกันบ้างไหมครับว่าประมาณกี่บาท มันก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ แสดงว่ารถคันนั้นคุณไม่ได้ซื้อมาในราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ภายใน สามสี่ เดือนคุณเสียไปอีก สองหมื่นห้าพัน เท่ากับว่าวันนี้คุณจ่ายไปแล้ว สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณไปดูรถที่ราคาที่มันขายแพงขึ้นมาสักนิดหนึ่ง สมมติว่ามีรถอีกคันหนึ่งขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นเดียวกันเลย ปีเดียวกันเลยนะครับ คุณไปดูแล้วปรากฏว่านะครับ มันเป็นรถมือเดียวว่ะ ใช้มาแค่อยู่ประมาณสักแสนสองหมื่นกิโลเท่านั้นเอง ก็ใช้น้อยกว่าคันเมื่อกี้ถูกไหม แล้วก็คนที่เขาจะขายให้คุณเนี่ยเขาก็มี book service มีคู่มือ มีประวัติการดูแลรักษาของลูกค้าเดิมให้คุณดูครบถ้วนเลย แล้วเขาก็มีรายการให้คุณดูด้วยนะ ว่าเขาปรับสภาพอะไรให้คุณบ้างแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้ว เขาเปลี่ยนยางให้แล้ว เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่ต้องเสียเลย เหมือนกับรถคันแรกคุณต้องเสีย แต่คันนี้ไม่ต้องเสียและได้เลขไมล์น้อยกว่า เป็นรถปีเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปต่อรองราคาเขาล่ะ สมมุติว่าเขาขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณต่อแบบใช้ทักษะเต็มที่เลย ในการโอ้โลมปฏิโลมเลยนะ และเขาลดให้คุณ เก้าพัน บาท กลายเป็นว่าคุณสามารถซื้อรถคันที่สองได้ในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วคุณถามเขาว่ามีรับประกันหลังการขายไหม เพราะว่าเขาดูแลเช็คของเหลว เปลี่ยนแบตเปลี่ยนยางให้คุณหมดแล้ว ก็ควรจะต้องกล้ารับประกันปะ คุณก็ถามเขาไปได้เลยครับว่ามีรับประกันหลังการขายไหม ถ้าเขามีรับประกันหลังการขายคุณ หก เดือน แสดงว่า หก เดือนแรกคุณจะอุ่นใจได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร เพราะสามารถเคลมกับเขาได้ ถูกต้องไหม ทีนี้ถ้าคุณต่อรองเขาได้เหลือ สองแสนห้าหมื่น บาท กับคันแรกที่คุณซื้อมา สองแสนสองหมื่น แต่ซ่อมไป สองหมื่นห้าพัน กลายเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคาสองคันนี้มันต่างกันอยู่ ห้าพัน บาท ถามใจตัวเองสักนิดนึงไหมครับ คันไหนถูก คันไหนแพง ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับ ปัญหาใหญ่ๆมันมีอะไรบ้าง ชนหนักมาไหม พลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อมาไหม ทะเบียนโอนได้หรือเปล่า พวกนี้ยังไม่ได้คุยเลยนะครับ หรือเลวร้ายมากกว่านั้นที่คุณต้องเสียตังค์เยอะๆนะครับ ก็มีเรื่องของเครื่องพังปะ เกียร์พังไหม เพราะเลขไมล์รถที่มันใช้มาเยอะแล้ว มันก็มีโอกาสที่เครื่องยนต์กับเกียร์มันทำงานมาหนัก มันก็ต้องมีการสึกหรอ มันก็มีโอกาสที่มันจะพังมากกว่ารถที่มันใช้มาน้อยถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้น detail เรื่องพวกนี้ถามว่าก่อนซื้อรถได้ไปดูกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดเจอปัญหาหนักๆเข้าไปอีกทีหนึ่ง เบาๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ก็ สามหมื่น สี่หมื่น แต่ถ้าคุณเจอหนักมากกว่านั้นคือรถโอนไม่ได้ เท่ากับคุณเสียเงินไปทั้งก้อนเลย สองแสน กว่าบาท อันนี้แม่งก็ถือว่าซวยจัด ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่ยังไม่ได้พูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คนชอบมองข้ามสุขอนามัยในรถยนต์ล่ะรถคันนั้นเคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมาไหมมีขนหมาขนแมวกลิ่นฉี่กลิ่นอึหรือเปล่าหรือรถคันนั้นเนี่ยมีหนูไปทำรังในตู้แอร์นะครับมีกลิ่นฉี่หนูมีเศษอาหารมีเชื้อโรคอะไรมากมายในรถหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องไปใส่ใจนะครับเวลาที่จะซื้อรถมือสองหรือแม้กระทั่งถ้ารถคุณเสียเนี่ยคุณก็เสียโอกาสในการที่จะใช้รถไปทำงานไหมคุณต้องเสียเวลาในการที่ให้คนไปรับไปส่งที่คุณเอารถไปทิ้งไว้ที่อู่หรือเปล่าเลวร้ายสุดถ้าคุณใช้รถในการทำมาหากินด้วยนะครับคุณขาดรายได้จากการเอารถไปทำมาหากินหรือเปล่าเรื่องเหล่านี้มากมายเลยที่คุณจะต้องจ่ายที่คุณจะต้องเสียมันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเพราะอยากจะเตือนสตินะครับว่าเวลาที่เราจะซื้อรถเนี่ยอย่าดูที่ราคาถูกอย่างเดียวแน่นอนครับคนทุกคนอยากได้ของถูกราคาเป็นสิ่งแรกที่ทำให้คุณสนใจได้แต่ผมไม่อยากให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้คุณภาพต้องมาก่อนถ้าจะซื้อรถมือสองให้ดีคำแนะนำจากผมคือคุณต้องประเมินค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงหนึ่งปี คุณบวกกันไปเลยว่าถ้าคุณซื้อรถคันนี้ราคาเริ่มต้นที่คุณต้องจ่ายคือเท่าไหร่และมีอะไรที่ต้องจ่ายบ้างต่อต่อไปภายในหนึ่งปีคุณจะเห็นทันทีว่ารถคันนั้นอ่ะมันถูกหรือมันแพงอย่าตัดสินใจแค่ราคาเบื้องต้นที่ต้องจ่ายนะครับเพราะบางครั้งค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทีหลังจากที่ได้รถมาแล้วเนี่ยมันมากกว่ารถก็เป็นไปได้ สำหรับใครก็ตามที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มีทักษะเลยหรือเราไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้ที่ผมพูดไปเลยนะครับอยากให้ลองติดตามในเพจรถมือสองยูสไมคานะครับที่ท่านกำลังดูอยู่นี้แล้วลองเรียนรู้ไปกับเนื้อหาสาระดีๆที่เราทำมีมากมายกว่า สี่ร้อย คลิปนะครับให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อรถมือสองที่ดีท่านควรจะต้องรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคน ที่อยู่ในวงการรถมือสองมานานครับเราเจอปัญหาของลูกค้ามาเยอะเราก็อยากที่จะมาแชร์กันเราอยากให้มันเป็นสังคมที่ดีสำหรับคนที่จะซื้อรถมือสองครับอยากให้ทุกคนได้ใช้รถมือสองที่ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานยูสไมล์คาร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ